คุณผู้ชมมาดูอีกเคสหนึ่งที่เราได้เกริ่นกันเอาไว้นะแล้วก็เป็นที่พูดถึงนะว่าที่สุดแล้วเนี่ยคนคนหนึ่งจะต้องมาทำอะไรที่เรียกว่าหลายคนมองว่าเป็นคอนเทนต์ขยะด้วยซ้ำไปอ่ะใช่ไหมกับการที่จะต้องมาทำอะไรที่แบบคนทั่วไปไม่ทำอยู่แล้วเพื่อจะแลกกับเงิน
ยังไงดี 30,000
ใช่ไหม
แลกกับ หนึ่งชีวิตแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะอันนี้จากข้อมูลของข่าวของเราอ่ะที่เราได้ยินกันไปนะว่าโอ้ให้ดื่มแบนนึงแล้วเดี๋ยวจะให้
อืม อืม อืม
30,000 จริงๆอ่ะจ้าง
อืม
30,000 กับ3แบนนะ
ใช่ไหม
ใช่แบนละ10,000นะ
อืม
แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้บังคับเขาสมัครใจกินเองแต่อีกคลิปนึงเห็นก็คือเอาเหล้ากรอกใส่ปากเขาอ่ะ
อืม นี่นะฮะ เนาะ
ใช
ซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินคดีนะครับกับนายเอ็มนะฐานกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายลองย้อนไปฟังคำพูดนี้อีกทีนะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
่ ค่ะ
แล้วถือ ผมจำไม่ได้ว่าถือเหล้ามาหรือเปล่านะแต่ผมบอกว่ามึงกินหมดแบนเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงวันเนี้ยเฉพาะวันนี้นะเพราะปกติผมจะให้แค่1,000 2,000อันนี้คือผมเห็นเขามาโปรโมทร้านเราอะ
คำลอยๆเหรอ
ใช่ผมพูดผมให้จริงถ้าเกิดเขากิน
คำพูดนี้พี่มองว่ามันไม่ใช่เป็นการท้าทายใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่รู้นะแต่เจตนาของผมไม่ได้ท้าทายเขาผมอยากให้เงินเขาไม่เคยแกล้งเขาครับ ในคอนเทนต์ในอะไรผมไม่ได้รับรู้
โอ้คุณนี่นะฮะ
ช็อกเหมือนกันเนาะ
ช็อกมากแล้วก็หลายคนช็อกไปอีกนะหรืออึ้งไปเลยนะว่านายเอ็มคนนี้เนี่ยเขามีบ้านหลังใหญ่โตอยู่นะใช่ไหม
โอ้ยเมื่อกี้ไปดูที่เราดูบ้านกันอ่ะบ้านหลังใหญ่โตเชียว
ใช่ไหม โอ้บ้านหลังเบ้อเร่อเลย
รถหรูด้วย
ใช่ไหมฮะอ้าวถามว่าเขาทำอะไรนะเขาร่ำรวยมาจากไหนหรือเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอะไรยังไงใช่ไหมครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะแล้วก็ไปรวมกับที่ตำรวจบช.สอท.หรือตำรวจไซเบอร์ คือเอางี้แล้วกันบอกว่าเป็นความเชื่อมโยงแล้วกันนะจะยังไงก็ไม่รู้แหละกับเว็บพนันนะทีนี้ทางตำรวจก็นำหมายศาลไปตรวจค้นบ้านของนายเอ็มเอกชาติคนนี้แหละฮะอยู่ที่ท่าใหม่จันทบุรีอยู่ห่างจากร้านขายปุ๋ยที่เกิดเหตุไปประมาณ 2-3 โลหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อายัดบัญชีธนาคารบัตร ATM โทรศัพท์มือถือซิมโทรศัพท์ไปดูว่ามีความเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับมีเส้นทางการเงินเข้ามาในบัญชียังไงคุณผู้ชมเห็นไหมมันมีกลิ่นแล้วมันเริ่มมีกลิ่นแล้ว
ขยายผลไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
คนเราจะเอาเงินมาท้าคนอื่นว่าเธอทำอันนี้สิให้10,000 5,000อย่างเงี้ยมันต้องไม่คือมันเป็นเงินที่เราหามาด้วยความลำบากหยาดเหงื่อแรงกายนี่ใครจะทำแบบนี้ถูกไหม
ไม่อะ
นึกออกไหม
เราจะรู้สึกเสียดายเงินอะ
เราต้องรู้สึกเสียดายเงินใช่ไหม่หลังจากนั้นครับที่สุดเจ้าหน้าที่เชิญไปนะที่สภ.ทุ่งเบญจาสอบคำให้การคดีกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ใช ส่วนทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านบอกว่าเหตุนี้เนี่ยต้องดำเนินคดีกับเอ็มนะข้อหานี้เพราะว่าผลการสอบปากคำพยานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่าเอ็มมีพฤติกรรมยุยงหรือส่งเสริมบุคคลที่มีสภาพร่างกายไม่สมประกอบให้ดื่มสุราเกินขนาด
อืม ครับ
แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวให้การรับสารภาพค่ะ
อืม
ข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมเอกสารเราการรวบรวมตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับ อย่างละเอียดนะครับแล้วก็เอาหลายๆส่วนทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านคำให้การของทุกๆคนในที่เกิดเหตุซึ่งเราพบว่ามันเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวพันจนสามารถตั้งข้อกล่าวหาได้ต้นนะครับในเอ็มเอกชาติได้รับสารภาพว่าในส่วนของการกระทำประมาทเนี่ยเราได้แจ้งว่าการกระทำของเขาเนี่ยได้เข้าข่ายในการกระทำประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยในเอ็มเอกชาติเนี่ยได้รับสารภาพในชั้นของพนักงานสอบสวนนะครับ
พอในเอ็มเนี่ยนะคะที่เพิ่งรับปากไปเมื่อวานในงานศพกับครอบครัวแล้วก็ยายของแบงค์เนี่ยนะคะว่าจะมอบเงินให้ยายเดือนละ
อืม ครับ
10,000 บาทแล้วก็จะช่วยดูแลปัญหาเรื่องบ้านจะปิดยอดหนี้ให้ประมาณ
อา
280,000 บาทก็นัดหมายกันดิบดีว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องยอดหนี้ทั้งหมดให้ในเช้าวันนี้เอ็มถูกจับแล้วไงถูกจับดำเนินคดี
อา ครับ
ก็เลยนะคะต้องเปลี่ยนแผนเป็นไหว้วานเพื่อนให้นำเงินไปชำระหนี้ให้แทนตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้โดยคุณกันจอมพลังก็ได้ให้เพื่อนเนี่ยนำเงินไปจ่ายให้ที่ธนาคารแล้วก็ให้เอาใบเสร็จมายืนยันด้วยนะว่าจ่ายจริงหรือเปล่า
อืมๆ
ว่าจ่ายจริงๆนะเพื่อนของเอ็มก็บอกว่าได้รับการไหว้วานให้มาทำธุระแทนเพราะไม่รู้ว่าเอ็มเนี่ยจะได้รับการประกันตัวไหมแล้วเมื่อคืนนอกจากที่มีการคุยเรื่องของการเยียวยาเรื่องเงินแล้วเนี่ยมีการเสนอด้วยว่าเดี๋ยวจะให้ยายกับน้าเนี่ยย้ายไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดจันทบุรีจะได้ดูแลสะดวกขึ้นไปฟังเสียงในช่วงที่พูดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ครับ อืม
เมื่อวานเท่าที่ผมทราบนะเอ็มก็ได้มีการคุยกับน้า ไปบ้างแล้วในเรื่องของการจะช่วยเหลือต่อไป ถ้าเราจะดูแลเขาแบบให้ดีจริงๆอ่ะก็อยากจะเชิญคุณยายกับน้าไปอยู่ที่บ้านเอ็มเลยซื้อไปร้านปุ๋ยก็จะหาอาชีพให้น้าทำแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องให้น้ากับยายเป็นคนตัดสินใจว่าจะสะดวกใจที่จะไปไหม ก็เอ็มก็ได้คุยกับน้าไปแล้วในส่วนนี้ แค่นี้เท่าที่ผมรู้
ส่วนยายนะของแบงค์ครับก็พูดสั้นๆว่าอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือนะตนเองพูดอะไรมากไม่ค่อยไหวกลัวว่าจะร้องไห้นะครับก่อนทางคุณกันจอมพลังก็จะช่วยพูดต่อครับว่ายายเนี่ยอาการไม่ดีนะแล้วก็ มีเรื่องของผู้สูงอายุที่อาจจะแบบไปเจอนะภาวะกระทบกระเทือนจิตใจด้วยนะครับเราก็อาจจะส่งผลต่อความจำพอสมควรครับ
อยากขอบคุณคนที่ช่วยเหลือ พูดแล้วน้ำตามจะไหล
คือยายตอนนี้เอาตรงนะหนึ่งเลยเขาอายุเยอะแล้วเขาก็จะพูด มีความวกวนนิดนึงอ่ะก็คือตามภาษาคนแก่นะแล้วก็หลงหลงลืมลืมแล้วบ้างส่วนหนึ่ง นะครับ เขาก็จะพูดวนในส่วนที่แบบเขาเจ็บปวดคือ ไอ้คนที่ถีบหลานเขา ไอ้คนที่จุดไฟใส่หัวหลานเขาก็จะพูดวนในรูปนี้คือฝังใจอ่ะเดี๋ยวอันเนี้ยผม ประสานนะครับทางพม.นะครับนะของกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับให้เข้ามาช่วยดูแลด้วยเพราะแกอายุ80แล้ว
<laughs>
ส่วนเรื่องของเงินค้างค่าบ้านตอนนี้ก็ชำระแล้วนะครับนะแล้วก็เอ็มก็ชัดเจนนะครับว่าศาลเนี่ยไม่ให้ประกันตัวโดยพิเคราะห์เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงมีคำร้องคัดค้านการประกันตัวก็เลยเห็นควรไม่อนุญาตให้ประกันตัวได้นะฮะซึ่งนอกจากเอ็มแล้วเนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งที่วันนี้ถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันก็คือเบิร์ตวันว่างๆโอ้โห
เบิร์ด
นะก็เดี๋ยวเราอัปเดตรายละเอียดให้ทราบกันอีกทีนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวรายละเอียดคดีต่างๆในช่วง 5:30 นวันนี้นะครับนะเหมือนกับเลื่อนเวลาไปอีกนิดนึงด้วยเหมือนกันก็ถ้าเกิดมันยังอยู่ในเวลารายการเราเนาะเผื่อจะได้อัปเดตกันนะ
ใช่ เดี๋ยวเราอัปเดตเลยใช่ค่ะจริงๆจะแถลงประมาณสัก4 โมงแต่ว่าเลื่อนไป5 โมงครึ่งก็อีกนิดนึง
ครับคุณผู้ชมอยู่กับเราก่อนนะ
นะคะ ใช่
ติดตามกันไปก่อนนะครับ
ใช่ซึ่งเนาะคนคนหนึ่งเนาะกว่าที่จะได้เป็ดมาให้ยายกินสักตัวหนึ่งเนาะต้องผ่านมือผ่านเท้าของไอ้พวกที่ทำคอนเทนต์ขยะเพื่อที่จะแลกอะไรยอดวิว
ครับ
ยอดไลค์คอมเมนต์อย่างเงี้ยเหรอชีวิตคนคนหนึ่งมีค่าแค่นี้หรือ
แล้วมันมีกลไกของการสร้างคอนเทนต์ขยะด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็คือมันทำยอดวิวได้มากจริงๆเพราะว่าทุกคนอยากรู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง
จริงเหรอ
มันเป็นอะไรที่เราไม่ทำในชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องผิดปกติไงมันก็เลยทำให้คนอยากรู้อยากเห็นอยากดูอยากแชร์แต่เราป้องกันไอ้พวกนี้ได้ด้วยการที่ไม่ไปดูไม่ไปแชร์
ไม่ดูเอาจริงคลิปที่แบบว่าเห็นโดนเผาหัวแล้วเห็นปุ๊บเลื่อนผ่านเลยและทีเนี้ยคำถามคือแล้วเราจะทำยังไงกันดีกับคลิปที่มีการเผยแพร่ไปแล้วเพราะเป็นห่วงเรื่องของเยาวชนหรือว่าเด็กๆที่เขาไปเสพคลิปพวกนี้กลัวเขาจะทำตามนี่สิ
ปล่อย เนาะ ครับ เนาะ
แบบปิดกั้นเลยได้ไหมแบบว่าไม่เอามาเผยแพร่แล้วอะไรคลิปที่มันรุนแรงแบบเนี้ย
อย่างในแพลตฟอร์มนี่บางทีเขาก็จะมีนะใช่ไหมที่มันรุนแรงมันโหดหรืออะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับ
เขาจะปิดกั้น
ปิดกั้นใช่ไหมแต่ว่าเราอย่าไปแชร์ต่อเราอย่าไปส่งเสริมเราอย่าไปให้คุณค่ากับคนที่เป็นอินฟลูสายนี้
เนาะคอนเทนต์อย่าพวกนี้อย่าไปสนใจ
เนาะ ใช่ครับ
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ